Ranking V Premium Starter นั่นเองนะครับ ถ้าเทียบกับ art เก่าอ่ะ อันนี้สวยกว่าครับ มันมีเมือกด้วยครับทำให้แบบไม่รู้เหมือนกันว่าจะออกแบบมาทำไมครับ เทียบกับ art เก่าครับ และนี่คือ art ใหม่ เออ อืมลังเล ขอขอบคุณคุณแทนโวลส์คุณชอกรหนึ่งทับสองนภัสอารามวัฒนพงศ์คุณจีโน่ วี บี ซี คุณเอคาชิเทส และคุณคิมมี่นัทวุฒิที่สมัคร Membership ของช่องเราด้วยนะครับ ใครที่ยังไม่สมัคร Membership ของช่องเราก็อย่าลืมไปสมัครกันด้วยนะครับ โอเคนะครับทุกท่านสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Team Directed กับผมทีมอีกแล้วนะครับ โดยในวันนี้นะครับเราก็จะมาทำหนึ่งในคอนเทนต์ tier list ที่ผมอยากทำมานานแสนนานนั่นเองครับ ซึ่งนั่นก็คือ Ranking V Premium Starter นั่นเองนะครับ ซึ่งก็คือการจัดอันดับ tier list ของตัวเริ่มภาค V วงเล็บไม่นับ collabo นั่นเองนะครับ ซึ่งผมก็ใช้เวลาว่างจาก vlog หมายเลขที่ แปดสิบเก้า นะครับมาทำ tier list นี้นั่นเองนะครับและส่งไปที่ Discord การ์ดของกลุ่มชาวต่างชาติจำนวนมากเลยนั่นเองนะครับ ซึ่งตอนแรกก็ไม่มีใครสนใจหรอกครับ จนกระทั่งชายคนหนึ่งนะครับ ที่ผมเคารพมาก ๆ นะครับ ในฐานะการ์ด content creator นะครับ อย่างคริสจาก Different Fight นะครับ อุตส่าห์ใช้ tier list อันนี้นะครับของผมนะครับ ไปเล่นใน live stream กับคนดูนั่นเองนะครับ ซึ่งผมขออนุญาตพูดเป็นภาษาอังกฤษนะครับ So thank you so much, Chris from Different Fight, who used my tier list for your Twitch live stream and also edited as a highlight on your YouTube channel. To be honest, I'm really proud that as a card games content creator and also a tier list maker of this V Premium Starters, that you have been used my tier list. And also you are one of my idol who inspired me to creating a card game content, which ขอบคุณมากครับ Thank you so much. ซึ่งจริงๆนะครับก็มียูทูบเบอร์อีกหนึ่งคนนะครับที่เอา tier list ผมไปทำนะครับก็คือ Outer Orange แต่ว่าเขาคงทำเพื่อ bluff Chris จาก Different Fight อย่างเดียวแหละครับ ก็ไปรับชมได้เลยครับ Shit. Uh, I should not created this tier list. คือต้องเข้าใจ feel ผมนะครับ คือตอนแรกอะทำเพื่อความมันส่วนล้วนและทีเนี้ยปรากฏว่าพอมาลองดูจริง ๆ มันโคตรเยอะอะครับ เอาจริง ๆ นะครับ ตอนแรกผมทำแค่ S A B C กับ D นะครับ แต่ว่าผมคิดว่าพอดูจากไลฟ์ของคริสนะครับ ผมมองว่าเราควรเพิ่ม tier list นี้เพื่อความแฟร์นั่นเองครับ ก็คือ screenshot กับ Original นะครับจะสะกด screenshot ผิดอีกอ่ะป้าบอืม เรียบร้อย ซึ่งแน่นอนนะครับว่า screenshot นะครับก็เอานี่ก่อนเลยก็คือเหล่าตัวเริ่มของ Bermuda Triangle ครับที่ตัดแปะมาจากเมะนะครับ ก็ลากมาทั้งหมดนะครับ รวมอยู่ตรงเซตนี้หมดแล้วนั่นเองนะครับ ส่วน Original กับ Classic ก็ได้แก่บัคเกาอิจิบิชินะครับคอนโร Battle Riser เอ่อ Stardust Trumpeter นะครับ แล้วก็ Conro ก็เอามารวมอยู่กรงนี้ทั้งหมดนั่นเองครับ แต่โดยส่วนตัวนะผมชอบ Stardust Trumpeter มากที่สุดเลยครับ ในบรรดาตัวเริ่มทั้งหมดนะครับ แต่เสียดายนะครับที่ภาค V นะครับไม่ทำตัวเริ่มตัวนี้ออกมานะครับ ต้องบอกก่อนนะครับว่า tier list นี้ครับมันไม่ได้เรียงเป็นอันดับนะคือมันเรียงกันมั่วซั่วมากเลยครับ ซึ่งผลจากการที่ผม reset tier list ด้วยแหละ ซึ่งเราก็มาเริ่มจากตัวเริ่มตัวแรกก็คือน้องกระต่ายนั่นเองครับ ซึ่งให้มันอยู่ C แล้วกันครับ ตัว art สวยนะครับ ตัว art สวยจริงแต่ว่าให้มันอยู่ C แล้วครับ ต่อมาโรเซนเมกัสอ่าสัก D แล้วกันนะครับ มาตรฐานหน่อย อันนี้ตัวเริ่มใส่ฮีโร่โนวาแกปเปอร์นะครับ C Battle Riser ถ้าเทียบกับ art original นะครับ art นี้ค่อนข้างโอเคอยู่ระดับหนึ่ง C ครับ Cat Devil ครับอ่า C ครับ อันนี้ตัวเริ่ม Dark Irregular นะครับ ส่วนตัวผมไม่ค่อยชอบดีไซน์ครับ เพราะว่าผมชอบดีไซน์อีกตัวหนึ่งมากกว่าให้ D นะครับ Entertainment Messenger นะครับ ไม่สวยครับ D ครับอ่ามาคัสสึวิน ถ้าผมจำชื่อไม่ผิดนะ มาคัสสึวิน ตัวเริ่มนุบาทามะนะครับเอ่อ D ครับ ไม่ค่อยสวยโรเซนเมคัสอ่า art ไอ เอ็ม อาร์ ของมิสกิเฮ้ยตอบยากตอบยาก แต่ว่าโดยส่วนตัวผมให้ C ครับ คือมันไม่ได้สวยขนาดนั้นอะโดยส่วนตัวผมอะ ไอ เอ็ม อาร์ ถึงแม้ว่า ไอ เอ็น อาร์ มันจะเป็นลายเซ็นของอิโตะอากิระนะครับ แต่ว่าไม่ไม่โอเค ไม่โอเคเท่าไหร่ไมโครดักโกฮิตครับ B ครับบาร์เกาอันนี้ค่อยโอเคหน่อย แต่ว่าผมชอบ art เก่ามากกว่า ก็ A ครับอิจิบิชินะครับ B ครับอ่าตัวเริ่ม Eraser เหรอ อันนี้อันนี้โอเคอยู่โอเคอยู่ก็สัก A แล้วกัน Revenger Frizz ให้ B ครับ มันดีกว่า art เก่ามันนะ แต่ว่า B นั่นแหละ ดีที่สุดแล้ว โกเอมอนโกเอมอนให้ S เลยครับ คือบอกได้เลยว่าเป็นดีไซน์ของตัวเริ่มมูราคุโมะที่โอเคที่สุดแล้วในภาค V แล้วกันครับ ใช้คำนี้แล้วกัน ส่วนนี้ตัวเริ่มของไดอิเลกูล่าที่ผมได้บอกไปครับ ดีไซน์สวยเลยแหละ ถือว่าสวยมากนะครับ ในบรรดาตัวเริ่มภาค V ของไดอิเลกูล่านะครับ A ครับ ตัวนี้จำไม่ได้อ่าน่าจะของเซเวอร์ทรอนเซเวอร์ทรอนผมให้ B ครับ มันไม่ได้สวยขนาดนั้นอะเฉยๆ อันนี้ของฮันโซครับ D ครับ ลงไปกองพร้อมๆกันนะครับ ส่วนนี้ครับ อันนี้ไม่ต้องพูดถึงครับ สายของจำชื่อไม่ได้อ่า God Hand เออ ใช่ใช่ God Hand D Dog ครับ D Dog ต่อมาครับ อันนี้ตัวเริ่มของซูซานโนนะครับซูซานโนโอก็ให้ C นะ แต่เป็น C ที่สูงกว่า ไอ เอ็ม อาร์ นิดนึงแล้วกัน คอนโรหลายๆคนอาจจะเห็นแย้งกับผมนะครับ แต่ผมชอบคอนโร art original มากกว่า art นี้มันดูberserk ไปอะครับ แต่ว่ามันก็ให้ความฮึกเหิมเหมือนกันนะครับ C ต่อมาเมทับอกนะครับ S เลยไม่ต้องสงสัยครับ เป็นหนึ่งใน starter ที่ดีไซน์สวยมากๆครับ ทั้งของ Format V Premium และก็ Dimension Police ต่อมาลองดิงโจ๊กเกอร์นะครับกูเบิร์กมั้งนะผมจำชื่อไม่ผิดนะ ตัวนี้ก็ผมก็ยังใช้อยู่นะครับ ให้มันอยู่ A นะครับ ดีไซน์สวยเลยอของมุราคุโมะผมให้ B แล้วกันครับ มันก็ ยังไงยังไงอยู่นะ ก็ ประมาณนั้นแล้วกันครับ ต่อมาครับน้องแวนแบทนะครับ D ครับ ชอบ art เก่ามากกว่า Happiness Collector S tier ครับ เป็น waifu waifu จริง ๆ ครับ art นี้กานาชนะครับจำชื่อไม่ได้ครับ เรียกมันกานาเช่นี่แหละครับ R B ครับ ไม่ได้สวยขนาดนั้น Root S ครับ art นี้ค่อนข้างที่จะมีความเป็น flashy นะครับ ผมค่อนข้างชอบเป็นการส่วนตัวเลยนะครับ ก็ให้มันอยู่ S tier เลย Minimum Carno เอ่อ B tier ครับ ส่วนนี้ของ Spike Brother D tier Mega Colony D tier มาโดยมาโดอี A ครับ ถือว่าดีมาก เรียกว่า adapt จาก Art Original ค่อนข้างดีเลยครับบาวอ่า B แล้วกันครับ โดยส่วนตัวเป็นถือว่าเป็น art ตัวเริ่มที่ค่อนข้างสวยอยู่ ของ s a w a s นะครับให้ A เลยครับ เป็นหนึ่งในตัวดีไซน์ตัวเริ่มที่สวยมาก ๆ ของ Great Nature ตัวใหม่นะครับ น้อง น้องตุ่น C ด้วยกัน อ่ะ C ครับ ต่อมาครับอ่าของ Angel Feather ครับ ไม่ค่อยสวยให้ C โคเอลอันนี้อันนี้ผมชอบมากกว่า art ต้นฉบับนะ ให้อ่า S ครับ น้องนกไม่แปลกใจเลยนก Genesis ต้องให้ S แน่นอนอยู่แล้วครับ ของดีของดีจริง ๆ ต่อมาน้องมังกรเมือกครับ คือเอาจริงๆครับมังกรฟักมาจากไข่ดีไซน์ Cardfight Vanguard ก็ทำมาหลายตัวแล้วแหละครับ แต่ไอมังกรไข่ตัวเนี้ย มันมีเมือกด้วยครับ ทำให้แบบไม่รู้เหมือนกันว่าจะออกแบบมาทำไมครับ แถมเป็นตัวเริ่มใส่ Eraser ด้วยก็ดีครับ อ่า ต่อมา อ่า Dragon Egg ครับ อ่าหนึ่งในตัวมังกรที่ใช้ไข่นะครับ อยู่ C แล้วกัน ถือว่าดีอยู่ ต่อมาครับ Mega Trainer ผมชอบ art เก่ามากกว่า ดี อ่า Machining สวย อ่ะ B โกยูชะ เอาตรงๆนะ โกยูชะ ถ้าเทียบกับ art เก่าอ่ะ อันนี้สวยกว่าครับ แต่เป็นในส่วนของ background นะครับ ที่ทำให้ดีไซน์มันดูโอเคกว่าอ่า A ครับอ่าซอมบี้นำทาง ซอมบี้นำทาง D ครับอ่าน้อง Celestial นะครับอ่าเอ่อ C แล้วกันครับคลิป ชอบมากกว่า art เก่า คลิปตัวนี้ก็ หนึ่งในตัวที่ผมอยากให้อยู่ S เลยนั่นเองนะครับ ของดี ตัวนี้ ดีครับ ดีดีดีไม่ได้สวยขนาดนั้นอาร์ทิมิส อาร์ทิมิสอาอาร์ทิมิสอยู่ C แล้วกัน มันเป็นอยู่ใน art ระดับที่โอเคเลย ต่อมาครับอ่าตัวเริ่ม Gear Chronicle ตัวแรกนะครับ C ครับ <laughs> ไม่ได้สวยขนาดนั้นอ่าน้องนกนะครับ D ครับ White Tiger อ่าเอออันนี้อันนี้ค่อยดูดีหน่อย White Tiger อยู่ที่ A ครับ ค่อนข้างโอเคเลย โอเคเลย สวยมาก Star Hawk นะครับอ่า B ครับ มันไม่ได้ไอ้นี่ขนาดนั้น อ่าแล้วก็ Wyvern นะครับ สายของ Blade Master ผมให้มันอยู่ที่ อ่า B เลยค่อนข้างดีกว่า art เก่าแล้วครับ ตัวเริ่มสายฮีโร่อีกแล้ว ดีครับ ถือว่าน้อยกว่าน้องไอ้แท็ปเปอร์แท็ปเปอร์ค่อนข้างโอเคกว่า ก็คือไอ้ art ตัวแรกครับโอเคกว่านีออนเมสยา อ่าอันนี้สมควรที่จะให้มันอยู่ S ครับ เพราะว่าถ้าเทียบกับ art เก่านะครับที่ว่าเป็นแบบเหมือนกับตัวอ่อนมากไปหน่อย แต่อันนี้คือตัวอ่อนแบบดีไซน์ค่อนข้างสวยงามมากๆนะครับ เหมือนกับพระเจ้ากำลังจุตินะครับ ไม่แปลกเลยให้ S นะครับ ตัวเริ่มไดเมนนะครับ D ครับ ง่ายนิดเดียวเอง กัปตันไนท์คิดชอบ art เก่ามากกว่า D เอ่ออันนี้ art original ของมันนะครับก็ D dog ครับ ไม่สวยเท่าไหร่ Spring Beast Spring Beast Messenger เออเทียบกับ art เก่าครับ และนี่คือ art ใหม่ คิดว่าผมควรเลือก art ไหนครับ นั่นแหละ D tier ครับ Jet Ink Fox ครับ อันนี้ Original Unit นะครับอ่าค่อนข้างที่จะเป็นตัวเริ่มเกเนเจอร์ที่สวยระดับหนึ่งเลยให้ B ครับ Overall D Dog ครับ ไม่สวยอ่า Coral Coral ให้อยู่ C Revia ให้อยู่ B ดีเลยดีเลย อันนี้เป็นตัวเริ่มนะครับของเมโลดี้ที่โอเคอยู่ก็ อืมลังเลอ่ะอ่ะ B ก็ได้วะเดวิดไม่ต้องถาม อันนี้ไม่ต้องถามเลยกระดึบกระดึบมันทีละส่วนนะครับ R S แบบไม่ต้องสงสัยครับสำหรับเดวิดนะครับ เทียบกับ art เก่านะครับเดวิดตัวนี้นะมีค่อนข้างที่จะสวยมากๆนะครับ ต่อมาครับตัวเริ่มของ Vanquisher ครับ D Dog ไปเลยครับ ไม่ต้องพูดมากครับโคสตี้เอออันนี้อันนี้อันนี้สวยอันนี้สวยจริงอ่าโคสตี้ให้ A ครับ สวยมาก ต่อมานี่ <laughs> เอาจริงๆครับในบรรดาตัวเริ่มของ Angel Feather ครับตัวนี้นับว่าแหวกมากๆ และเป็นหนึ่งในตัวเริ่มที่เป็น Original Artwork ที่ผมชอบที่สุดด้วยครับ คิดดูแล้วกันครับ เป็นดีไซน์แบบอุลตร้าแมนอย่างเงี้ยถ้าเทียบกับดีไซน์ของนางฟ้าไม่ต้องสงสัยเลยครับว่าความแหวกแนวของมันผมให้ S เลยครับ <laughs> ต่อมาครับทิก้าทิก้าให้ A ครับ มันไม่ได้สวยขนาดนั้นอ่ะผมชอบ art เก่ามากกว่า art เก่ามันเท่กว่าทิก้านะ ต่อมาครับชิซุคุ waifu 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 โอเค ก็แน่นอนเลยครับว่าให้มันอยู่ S เลยครับชิซุคุ ผู้เริ่มต้นตำนานแอมโบริซุสนะครับก็แน่นอนเลยครับว่าเป็นตัวเริ่มจาก เอส เอส ศูนย์ แปด ของไดโกนะครับ แล้วก็เป็นแบบฟลอยด้วย แน่นอนเลยครับว่าตัวเริ่มอย่างแอมโบริซุสผมให้มันอยู่ที่ A เลยครับ หนึ่งในตัวเริ่มที่ดีไซน์สวยมากๆ ต่อมานะครับก็เราเข้ามาสู่ part สุดท้ายของตัวเริ่มนะครับก็คือ Trial Deck นั่นเองนะครับ ซึ่งเรามาเริ่มจากกรามก่อนเลย แน่นอนเลยครับว่าด้วยความที่กรามครับเป็นหมาก็ D tier ครับไม่ต้องสงสัยครับ คือเอาตรงๆเลยครับดีไซน์ของกรามนะครับ art เก่าผมชอบ art เก่ามากกว่า art ใหม่มันดูแบบหมาเห่าบล็อกบล็อกบล็อกอะครับอังดูอันนี้อันนี้โอเคหน่อยให้มันอยู่ B ครับ คือส่วนตัวผมชอบ art เก่าอังดูมากกว่านะ แต่ว่าอังดู art นี้ถือว่าโอเคเลยแหละอยู่ B ครับเออเอริกอันนี้ไม่ต้องถามถึงครับ S S S เลยไม่ต้องสงสัยเอริกไม่ว่าจะผ่านไปกี่ยุคกี่สมัยเอริกก็ยังเป็นตัวเริ่มที่สวยที่สุดของ Aqua Force ใน V Premium สำหรับผมครับ ต่อมาฟูเบล ฟูเบาผมชอบ art เก่ามากกว่า และยิ่ง art ของอ่า format ของ Overdress มาเนี่ย ทำได้สวยกว่ามากครับ ก็ A ครับ ไม่ต้องสงสัย ต่อมาครับโรเซนเมกัสของ art ที ดี นะครับ อืม A ครับ สวยกว่าของ art ของ บี ที อยู่ คือมันเป็น flashy อะครับ Spark Kid Dragoon อันนี้ผมชอบมากกว่า art เก่า ให้มันอยู่ S เลยครับสำหรับ Spark Kid Dragoon นะครับ สวยมาก เออลุจิดีครับ ไม่ต้องสงสัยเลย ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่อ่า ของตัวเริ่ม ที ดี เงือกนะครับอืมคือส่วนตัวผมชอบชุดมันนะครับ ให้มันอยู่ A แล้วกันครับ ถือว่าสวยเลย และแล้วก็มาสู่ตัวเริ่มของภาคชินเนมอนอย่างน้องแพนนะครับ แพน ผมชอบมันมาก ชอบมันจริง ๆ เลย S S เลยครับ และแล้วก็มาถึงตัวเริ่มของ Tri T นะครับดรัน อันนี้ผมเห็นต่างนิดนึงนะครับดรันผมชอบ art original มันมากกว่าที่เป็นพื้นฟ้านะครับ สวยกว่ามาก แต่ว่าดรัน art นี้มันดูแบบ คือมันสวยนะครับ แต่โดยส่วนตัวผมชอบ art เก่ามากกว่า art เก่ามันดูเท่กว่าครับ A มิเลียส อันนี้ไม่ต้องพูดถึง นี่กระดึบมาเลย กระดึบมาอยู่ S เลยครับ อย่างไม่ต้องสงสัยครับกับมิเลียสนะครับ S tier ครับ และแล้วก็มาสู่ตัวสุดท้ายนะครับ ก็คือโอสุ โอสุก็ให้มันอยู่ S เหมือนกันนะครับ สวยกว่า art เก่ามากสำหรับโอสุนะครับ และนี่แหละครับก็คือ tier list ของผมนะครับ ความเห็นส่วนตัวนะครับ ก็จะเกลี่ยๆกันหน่อยนะกันนะครับ ยอมรับตามตรงเลยว่า artist แต่ละคนที่วาด starter พวกนี้ค่อนข้างที่จะมีใจรักในการดีไซน์นะครับ แต่บอกได้เลยว่าบางตัว ย้ำนะครับบางตัว Art Original ทำได้ดีกว่าจริงๆครับ ก็เลยจำเป็นต้องตัดสินอย่างนี้ออกมานั่นเองนะครับ ก็นั่นแหละครับท่านผู้ชมสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปกันต่อไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย